เกษียณรีวิววันนี้จะพาไปกิน น้ำผลไม้ปั่นท็อปปิ้งสูตรอลัง ริมคลองโอ่งอ่าง ที่กำลังเป็นกระแสในโซเชียล
ชื่อป้าหมูอายุ หกสิบห้า ค่ะลูกป้าหมูน้ำปั่นสมูทตี้ที่เขาสั่งกันเยอะนะลูกนะเสาวรสกับมะม่วงตอนนี้มะม่วงเนี่ยป้าหาไม่ได้หวานมากแล้วก็มา mix กับเสาวรสแล้วมันก็ไม่เปรี้ยวหวานๆนะลูกจะไม่ใส่น้ำเชื่อมไม่ใส่อะไรเลยก็ได้ถ้าคนทานแบบปากก็ทานไปเลยเพื่อสุขภาพ signature ของป้าลูกพอดีว่าป้าเนี่ยเคยขายบอกว่าใส่แต่มะม่วงป้าเห็นมันโกนๆนะจะทำไงให้ต่างชาติติดใจทำไงให้เขาเหลียวมามองเออป้าเลยคิดเออเอาละเอามะม่วงนี่แหละปักแล้วก็ป้าก็เออลงมาปักดูเออมันก็สวยดีให้อีกอย่างหนึ่งแล้วก็ฝรั่งก็โอ้ very good โอ้ดีอุ้ย you beautiful อะไรเงี้ยเอาเราก็ชื่นใจแล้วฝรั่งเมืองนอกชมเราแล้วก็ชื่นใจเลือกได้แล้วแต่ไงแต่พวกนี้จะเพิ่มสิบบาทลูกแต่ signature ของป้าป้าฟรีเนี่ยคือมะม่วงแตงโมเสาวรสให้ฟรีห้าสิบบาทถ้าหนูจะเอา mixed berry mixed berry มันหกสิบบาทอยู่แล้วถ้าหนูจะเอาปักก็เจ็ดสิบบาทแค่นั้นว่าชอบทำงานลูกค้าเลยคืออาจารย์ป้าใส่นี่สิใส่นี่หน่อยใส่นี่นิดนี่แหละเราได้จากลูกค้าป้าก็มีความสุขเพราะว่าเราขายลูกค้าชมเราเนี่ยมีความสุขแล้วใช่ไหมก็ได้คุยกับลูกค้ามั่งอะไรมั่งได้เปลี่ยนศัพท์กันอะไรอย่างเงี้ยมันสมองมันจะได้แล่นไงลูกไม่สมองมันหยุดกึกเลยนะลูก เก้าโมงถึงห้าโมงเย็นกดทุกวันกำลังหาวันหยุดอยู่ลูกสะพานหันริมคลองโอ่งอ่างค่ะผลไม้ตามนี้นะลูกเอ้ยรสชาติก็เอาพิสูจน์ด้วยปากตัวเองสิบปากว่าไม่ใช่ปากเรา
ถ่ายรูปสวยแถมรสชาติโซะมาก